สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
พบกันช่วงที่2ครับคุยมันทันข่าวตลาดหุ้นวันนี้เปิดมาบวก
เป็นไง
1.4 นะเขียวๆยังดีหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้ปิดใช้ได้นะปิดเมื่อวานนี้
1.4 เท่าไหร่
ปิดบวก 7.98 นะ
โอ้ใช้ได้นะก็โอเค
ขายซื้อขายกัน 46,000 นะแล้วเมื่อคืนก็ดาวโจนส์ก็ อวยด้วย
แหมดาวโจนส์นี่มันไม่น่าจะเปลี่ยนชื่อมันดาวโจนส์
บวก 12 บวก12 จุดเมื่อคืนนี้ก็ทำให้เช้ามานี่บ้านเราบวกมา 1.4 ถือว่ายังรักษาระดับความเขียวไว้ได้พอสมควรมูลค่าการซื้อขายช่วงนี้ก็เหลือมี 3,000 กว่าล้านแล้วนะ ถ้าทางจะไปที่วันที่2ของการซื้อขายในสัปดาห์นี้ส่วนทองราคาคงที่ครับซื้อ 18,850 ขาย 18,950 นะนี่เป็นทองแท่ง
ทองราคาคงที่นะ
ดอลลาร์ก็
อันนี้หมายถึงทองแท้นะ
ท
ทองปลอมนี่ราคา ไม่คงที่นะฮะ
องแท้ที่เป็นทองแท่งนะไม่ทอง
ทองแท่งไม่ใช่ทองรูปพรรณ
ที่เป็นคนนะ ไม่เป็นคนด้วยนะ ดอลลาร์32 บาท 42 ตังค์ ยูโร41 บาท 25 ตังค์ปอนด์52 บาท 3 ตังค์เงินบาทนี่เรา
เงินบาทเราเป็นไงแข็งหรืออ่อน
ก็อยู่ทรงๆอยู่หน่อยนึงนะ32 บาทก็ถือแข็งไว้ได้นะแต่ว่ายูโรกับปอนด์อ่อนตัวไปเยอะถ้าเทียบกับเงินบาท
ครับ
เมื่อยุคบางปีเนี่ยโอ้โหปอนด์73 บาทผมนี่อาเจียนเลยนะ
ครับ
ยืนกลางลอนดอนเคว้งคว้างมี1 <laughs> ปอนด์ <laughs> ต้องซื้อเงินใช้เงิน73 บาทซื้อ
โอ้โห
ตอนนี้52 บาทก็ซื้อ1 ปอนด์ได้
ใช่เมื่อก่อนมัน70กว่าละ
อ๋อ73 บาทช่วง
73 74
4-5 ปีที่แล้วนะแพงมาก
ครับ
นะอ่ะ
ผมขออนุญาตคุณโสพลหน่อยกับท่านผู้ชมครับขอขอบคุณพันธมิตรเราที่นครปฐมนะครับที่บริจาคสตางค์ช่วยเหลือ
เออ
astv หรือ News One ให้เจ๊หนุ่ยมาเนี่ย รายชื่อนี่โอ้โหยาวเหยียดเลยนะครับ
ผมเมื่อวานเอา
73 รายเมื่อวานเอามา
ขนมจีน
ขนมจีนอร่อย
น้ำยาปลาอร่อยมากเมื่อวานนี้สุดยอด
คือเอาขนมจีนน้ำยามาผมเห็นคุณโสพลซอยหน้าดูเลย
น่าดู สุดยอด
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมากคืออย่างนี้ครับ73 รายเนี่ยเดือนนี้นะฮะได้เงินบริจาค 18,200 บาทแต่ถ้ารวมพันธมิตรนครปฐมเนี่ยบริจาคให้เรา27 เดือนแล้วเนี่ย 755,071 บาทแล้ว
ถ้า700,000 ล้านเราใช้หนี้แทนประเทศเลยนะ
ถ้า700,000 ล้านเราให้เลย
ใช้หนี้แทนประเทศเลย
พูดง่ายๆไอ้ใครที่เอาจำนำข้าวซีซัวเนี่ยนะ
ใช่
เราจะให้เลย
ใช่แต่ไปค่าจ้างให้รัฐบาลเอาตัวพวกนั้นมาเข้าคุก
ยกให้เลย ใช่แล้วเอทีวีลำบากต่อไปช่างมันแต่ช่วยชาติไว้ก่อน
ไม่เป็นไร แต่เอาพวกนั้นมาเข้าคุก
ครับ
แล้วยึดทรัพย์มาด้วย
ใช่
นะ
แล้วก็ ขอเชิญนะครับร่วมงาน100 ปีสตรีวัดระฆังณโรงเรียนสตรีวัดระฆังวันศุกร์ที่31เวลา 9 โมงเนี่ยนะฮะ 9.00 น. ถึง 16.00 น. และวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนเวลา 10.00 น. พิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลและเวลา 18.00 น.เนี่ยร่วมพบปะสังสรรค์งานระฆังทองคล้องใจณหอประชุมกองทัพเรือถนนอรุณอมรินทร์บัตรราคาท่านละ 1,000 บาทจองบัตรเนี่ยได้ที่ 02 412 9103 ถึง 4 ต่อ 215 และเบอร์มือถือนะครับ 081 173 6109 089 551 6062 และ 080 988 4189
นี่100 ปีใช่ไหม
อันนี้100 ปี
รุ่นแรกถ้ายังมีแรงมาได้ก็มาได้นะ
คือที่อายุ100 ปีถ้ามาได้ก็มา
ใช่ถ้ามีแรงเดินได้นะ
นะ แต่ที่ท่านเสียไปแล้วอย่ามา
ไม่เป็นไร
คือถ้าท่านมาแล้วเดี๋ยวงานไอ้ระฆังทองคล้องใจวงแตก
<laughs> ถ้าจบแล้วก็ประมาณ116 ปีเลยถ้าจบมัธยมนะ
ใช่
116 ปีพอดี
100
มาได้มีแรงก็ได้ก็มาเชิญมาได้
แบกถ้าเขาหามมาก็มา
มาได้
ถ้ายังมีชีวิต
แต่อย่าลอย
แต่ขออย่างเดียวว่าท่านเสียแล้วอย่ามา
อย่ามา
อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาสาสมัครรักษา ASTV นะครับหรือ News One เนี่ยเป้าหมายเราต้องการแค่ 20,000 กำลังหรือ 20,000 ท่าน
ครับ
ช่วยเราหน่อย เพียงท่านละ1แรงเนี่ยแรงละ 1,000 บาทอันเนี้ยพี่ลองเคยคิดตลอดนะคุณโสพลว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยใช้คนไม่เยอะนี่ 20,000 คน
20,000 คน
มาช่วยกันอยู่ได้เลย
คนละ 1,000 บาท
นะ ต่อเดือนนะโดยตัดบัญชีภายในวันที่ 25 ของทุกเดือน แจ้งความประสงค์ได้ที่ Facebook Page อาสาสมัครรักษา ASTV News One มีทั้ง Facebook Page นะฮะ สอบถามรายละเอียดได้ที่โทร 081 690 6699 092 514 7373 แล้วก็คนที่ผมอยากขอบคุณอีกคนหนึ่งเป็นพิเศษผมเนี่ยหาโอกาสขอบคุณเจอก็ไม่ได้ขอบคุณทันทีคือพี่จำลองศรีเมือง
เออ
ปุ๋ยขวัญดินนะของพี่จำลองเนี่ยดีมาก
ครับ อืม
ผมเอาไปใส่ต้นลั่นทมนี่โอ้โหสุดยอดออกดอกเต็มเลย
วันวัน วันผมก็เจอแกกำลังเอายูเรียมาทิ้งในห้องเราเนี่ย
เอาอยู่เนี่ยอ๋อเหรอ
<laughs> มายืนเบ่งเอายูเรียออกในห้องนะสวนพอดีเลยเออบอกเอายูเรียมาทิ้งไว้ที่นี่
เอา โอ้ พี่จำลองเนี่ย
<laughs>
น้ำใจประเสริฐจริงๆ ผมฟังคุณสนธิชมคุณจำลองเนี่ยผมจำเป็นต้องบอกผ่านสื่อ
เออ
ไปถึงพี่จำลอง พี่สนธิชมพี่จำลองตลอดแต่ว่าพี่จำลองคือกัลยาณมิตรที่หาไม่ได้แกห่วง
เออ
แกช่วยตลอดเลย
ช่วงนี้เก็บแรงไว้หน่อยนะมะ
พี่ลองยังไงอยู่120 ปี
ช่วงนี้เก็บแรงไว้หน่อย
เอ้าคุณพูดอย่างนี้หมายถึงไง
เอ้าปีนี้เท่าไหร่70 70 70 78แล้วสิใช่ไหม
อ๋อ70 กว่าแล้วจะ80แล้ว
เก็บแรงไว้หน่อยนึงมา
ทำไมกะ ให้พี่เขาพักจะให้พี่เขาไปทำอะไรเก็บแรงไว้ทำอะไร
ไม่ใช่ คือพี่ฉลองงานอะไรต่ออะไรมันจะมาร่วมได้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ก็ถึงว่าพี่อยู่สัก120 ปีพอ
มาสัก 85 อะไรก็แล้วแต่นะแต่เก็บแรงให้สมบูรณ์แข็งแรงหน่อย
อย่ายาวกว่านั้น ได้
นะ
ผมพูดแทนได้
นะ
คุณโสพล
นี่มารีซาวน่าเวลเนี่ยนะ เป็นเครื่อง อบซาวน่าที่ไม่ต้องใช้ถ่านนะใช้ระบบ แสงความร้อนคลื่นความร้อนไบโอสเปกตรัมนะนั่งคนเดียวก็มี2คนก็มี3คนก็มีไว้ในบ้านเลยใช้ทุกคนนะช่วยให้คลายเครียดขับเหงื่อขับสารพิษใช่ไหมว่ายน้ำมาอบก็ได้หรือว่ากลับบ้านโซมมาแล้วก็อบไป
ไขข้งไขข้อดีหมด
ได้ทั้งนั้นแหละคือไปอบในนี้อบได้คนเดียวแล้วก็ใช้ทั้งครอบครัว แต่ถ้าไปนอนโรงพยาบาลนี่นอนคนเดียว
อ๋อ เขามีหลายไซส์ไหม
3ไซส์
อ๋อ
1 2 3 คนนะใช้ได้
อ๋อ ดีซาวน่าเวล
ลองดู เริ่มต้นจาก60,000 กว่าบาท
คนเดียว 60,000 กว่า
ใช่คนเดียวมันก็เอาไปใช้ได้นะคุณสุนันท์ชอบคุยยืดพุงให้ดูว่าผมไขมันไม่ค่อยมีนั่นนี่โน่นนะ
ครับ เอ้ย เขาเป็นอย่างนั้นจริงนะ
ใช่
คุณเขาดีคุณสุนันท์อ่ะ
ได้แต่ก่อนนี้ใจไม่ดีก็เลยไปให้หมอดูหัวใจกัน
คือใจแกสู้แต่หัวใจแกไม่ดี
ใจแก สู้เยอะไปหน่อยหนึ่ง
สู้เยอะไปหน่อยหัวใจไม่ดีใจเนี่ยสู้ชิบเป๋งเลยสุนันท์เนี่ยเขาเรียกว่าเจออะไรไม่ชอบทำไม่ได้
ไม่ได้
ใจมันสู้แต่ใจมันไม่ค่อยดี
<laughs> รอดไปทุกวันนี้ก็บุญแล้วนะที่
<laughs> ยิ่งสู้มากเท่าไหร่เลือดฉีดนะเดี๋ยวจะตายเอา
อ้าวหุ้นลงไปแล้วหุ้นไปอยู่ในเขตแดงซะแล้วอะไรเนี่ย
ดูแลตัวเองก่อน เรื่องอะไร
ลบไปลบ 0.34 แต่ว่าซื้อขายกัน 5,000 กว่า 5,400 5,400 กว่าล้าน เดี๋ยวรอดูว่าช่วงกลางๆจะยืนระยะ
อ๋อ
ได้หรือว่าเด้งกันมาเขียวใหม่นะอ่ะมาดูเรื่องที่โอ้ยเวลาผ่านไปเยอะแล้วนะเอาเรื่องอะไรเดี๋ยวประเมินผลงานหน่อยนะรัฐบาล
อ้าวเป็นไง
เมื่อ วานนายกท่านบอกว่า พอใจมาก
พอใจนายกพอใจถ้าเป็นนายกนะแล้วบอกว่าผมไม่พอใจผมมากมันเขาผิดปกติแล้ว
พอใจ อ๋อเขาบอก บางคนเขามีศิลปะเขาบอกว่าเท่าที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าถึงแม้จะดีขนาดไหนก็ตามผมยังไม่พอใจนี
เออ
่
นี่เป็นคำพูดที่เหมาะเป็นนายกมาก
ใช่ใช่ไหม
เพราะมันได้ครบถ้วนทุกอย่าง
ใช่อันนี้
ยังไม่พอใจ
พูดแบบทหารไม่ได้หรอกมันก็บอกพอใจมากนี่มันเกินไปใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
บอก
มันไม่ realistic
มันประเมินกันง่ายๆบอกคุณวิดน้ำคุณวิดพื้น20 ที squat jump 20 ทีนะแล้วก็วิ่งรอบสนามได้5 รอบพอใจแล้ว ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่ามันต้องมีอย่างอื่นปัจจัยอื่นประกอบเยอะแยะ ต้องถามกันว่าคนอื่นเขาพอใจไหม
อ่า
เห็นไหม
อ่า
อย่างเช่นว่าเกียรติยศศักดิ์ศรีความหล่อความดีว่าผมหล่อ ผมมีเกียรติ
อ่า
ผมมียศนะผมมีศักดิ์ศรี
อ่า ผมร้องเพลงเพราะแต่งเพลงเก่ง้
ไม่ได
ไม่ได้
ต้องให้คนอื่นเขาพูด
ไม่ได้
ใช่ไหมเขาบอกผมหล่อเลยใครบอกคุณพูดคนเดียว
อ่า
<laughs> ผมมีเกียรตินะครับ
อ่า
ผมมีศักดิ์ศรีนะเว้ยอ่ะ มีจริงๆก็พูดทำไมเราให้คนอื่นเขาพูดสิ
คนอื่นเขาต้องเป็นคนชมคุณ
เออใช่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 
ไม่ใช่คุณชมตัวเอง
มีศักดิ์ศรีก็ไม่พูดหรอกนะต้องให้คนอื่นเขาพูดเอง
แล้วคุณโสพลประเมินผลงานนี่ส่วนตัวคุณโสพลนะ
ครับครับครับ
ในฐานะสื่อเพราะคุณโสพลเนี่ยผมรู้ว่า
อ๋อเราไม่ส่วนรวมมาพูดหรอก
คุณเจอคนเยอะมากเลย
นี่อืมอืม
คุณเนี่ยเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะโดยเฉพาะกับสาวๆคุณใช้วิธีการยังไงคุณประเมินยังไงมีอะไร
เออ เออ นี่ นายกบอกพอใจผลงาน5 เดือน ด้านเศรษฐกิจ แต่ เมื่อเช้ามันเห็นข่าวคลิปเสียงพูดอยู่ว่ายังหนักใจเรื่องปัญหาเศรษฐกิจของโลกอยู่เพราะว่ามันเป็นไปทั้งโลกที่ว่านะ
นี่อันนี้นายกควรหนักใจอยู่
หนักใจอยู่เพราะว่าเป็นผมยังหนักใจแทนเลยนะ
อันนี้ควรหนักใจ ผมก็หนักใจด้วย
ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะ ส่วนผลงานนั่นถ้าจะให้ประเมินนะ
ส่วนตัวคุณว่าไง
ผมว่าให้สัก 51% นะ
ก็พ้นขีดมาหน่อยหนึ่ง
ผมอยู่หน่อย
พ้นขีด 50% มาหนึ่ง
คือในแง่ที่ทำให้บ้านเมืองสงบแบบผิวเผินฉาบฉวยได้
ต้องเน้นนะสงบแบบผิวเผินฉาบฉวยแต่ไม่ได้สงบอย่างถาวร
ได้ ไม่ทำถาวรส่วนผลงานอื่นเศรษฐกิจยังไม่ดียังไม่ได้ยังไม่ได้มีผลอะไรมา
อ๋อ
การแก้ปัญหาจำนำข้าวไม่ได้ ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นักแก้ปัญหาลอตเตอรี่สอบตกเลย
คือ การแก้ผ้านี่
อืม
ประเทศไทย แก้ได้สำเร็จ
ใช่
มีนวดกระปูอะไรแต่อะไรเต็มไปหมดเน็ตโป๊เต็มไปหมดแก้ผ้านี่สำเร็จแต่แก้ปัญหาชาติยังไม่สำเร็จ
ใช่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  ใช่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  อืม ยังไม่เสร็จไม่เสร็จ
ไม่สะเด็ดน้ำ
คุณแก้ปัญหาเรื่องคิวมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
เรื่อง
รถ
คิวรถแท็กซี่รถตู้
แท็กซี่รถตู้
พอได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มออกมาแล้วบอกว่า
มา
หนักกว่าเดิม
ชักเข้าที่เดิมละ
คนที่เขาทำหากินเรื่องนี้บอกพี่หนักกว่าเดิม
โอ้
เมื่อก่อนหลายรายรวมกันยังไม่เท่าไหร่แต่นี่รายเดียวนี่หนักกว่าเดิมเขารวบยอดเลยเขามีวิธีการรวบยอดมันหนักกว่าเดิมเขาบอกว่าจะทำหรือไม่ทำเอาหรือไม่เอา หนักกว่าเดิม
ไม่มีทางเลือกให้
ฉะนั้นก็ เมื่อรวมกันแล้วนี่เศรษฐกิจก็ ไม่ดีขึ้น ปัญหาเรื่องชาวนาคือให้เอาเงินให้ชาวนาซึ่งมันวิธีการเนี่ยมันง่ายๆมากเอาเงินให้ใครใครก็ทำได้
ถ้าให้ผมตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้สั้นๆคุณโสพลหมายความว่า โอเคดีกว่าจำนำข้าวละ
อ่า
เพราะว่าอย่างน้อยจะโกงกันก็โกงได้บ้างแต่มันตรงละ
อ่า อ่า ใช่
แต่ในทางแก้ปัญหายั่งยืนของชาติไม่ใช่เลย
ไม่ได้ไม่มี
ไม่ใช่เลย
เลยเพราะยังแจกเงินอยู่
แล้วคิดแต่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเพื่อให้ใช้
ส่วนอย่าง แจกเหมือนกันก็ยังแจกอยู่แต่ว่าแจกไอ้เรื่องของข้าวเรื่องของยางพารายังแจกมั่วอยู่
อย่างมั่วมาก
มีลักษณะการมั่วรายชื่อเดิมๆออกมา มีการมั่วซึ่งจะมีอะไรมากกว่านั้นเราไม่รู้แต่ผลงานรวมแล้วตอนนี้ปัญหาปากท้องของชาวบ้านยังแก้ไม่ตก
เรื่องจำนำข้าวยังคาราคาซังอยู่เลย
น้ำมัน จำนำข้าวราคาเรื่องแก๊สก็ขึ้นราคาเพิ่มค่าครองชีพของคนทุกวันทุกวันทุกวัน
เพิ่มตลอด
การหาการว่างงานก็ยังมีอยู่ส่วน เรื่อง การเอาผิดผู้ที่สร้างความเสียหายบ้านเมือง700,000 ล้านนะ ล้มเหลวเลยยังทำไม่เสร็จเลยยังไม่ทำให้เป็นจริงเป็นจังมากมาย
เขาไม่ได้มาเพื่อที่จะมาจัดการคอร์รัปชันจริงจังนะ
อ่า
เพราะเขาถึงไม่มีอะไรนโยบายพิเศษ
ใช่
นะเขาบอกว่าให้เป็นไปตามกระบวนการ
อันนี้ก็นี่แหละคือมีความบกพร่องอย่างร้ายแรงล่ะ
แล้วก็โพลหลังสุดของหลายแห่งเนี่ยก็บอกว่าประชาชนติดใจเรื่องคอร์รัปชันนี่แหละ
คือความล้มเหลว ใช่
ทำไมมาทั้งทีใช้อำนาจพิเศษแล้วไม่ทำ
ใช่ใช่ นี่แหละคือผมพูดให้ 51% เพื่อรักษาน้ำใจไว้
โอ้โหน้ำใจดีมากเลย
นะ
นายกขอบคุณ
เออ
นายกนี่ถ้าใครฟังช่วยไปบอก
ใช่
คุณโสพลให้ 51%
ใช่เพราะถ้าให้เป็นถ้าเป็นผมนะ
อ่ะโอเค
มันต้องทำได้มากกว่านี้เยอะอย่างนั้นคุณต้องไปไล่ล่าพวกที่โกงบ้านกินเมืองก่อนใช่ไหม
โอ้
ต้องจัดการแก้ปัญหาบ้านเมืองก่อนคนชั่วต้องใช้กฎหมายจัดการ
แล้วไอ้ปฏิรูปบางอย่างโครงสร้างบางเรื่องนี่ควรจะทำก่อนไม่ใช่มารอสภาปฏิรู่ป
คนดีต้องส่งเสริม ใช ใช่แล้วเรื่องล้มเหลวอย่างมากมายคือเรื่องพลังงาน ลอตเตอรี่ก็ล้มเหลวไม่สามารถแก้ปัญหาเขาได้เลย
คุณ
ทั้งที่เป็นสินค้ารัฐบาล
นะคุณรู้ไหมเดี๋ยวนี้นายกเวลา คนขายลอตเตอรี่เนี่ยนะผ่านมาเนี่ยไม่อยากชำเลืองมองเลย
บอกว่านี่ไม่ใช่คนเมืองเลยดูหน้าแล้วไม่เหมือนคนเลย
<laughs> เป็นความล้มเหลวเรื่องแรกที่เร็วมาก
ใช่ นายกไม่ชอบหน้าคนเมืองเลยเพราะว่า <laughs> บอกหน้าไม่เหมือนคนเลยนะ
ขายของเกินราคา
แล้วก็หนีบไม้มาให้เห็นบาดตาบาดใจเติมน้ำมันปุ๊บก็หนีบไม้มาแล้วนะ มันดูแล้วมันยิ้มมาปุ๊บก็ มันไม่น่าไม่รับแขกก็ไม่ไหวยิ้มมา
เป็นเรื่องแรกที่นายกล้มเหลวแบบเร็วมาก
โอ้โห
เร็วมาก
เสียหายมาก
เหลือเชื่อเพราะท่านไปพูดซะจนมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องง่ายในการแก้
อืมใช่
แล้วก็ไอ้มาเฟียที่มันคุมอยู่5 คนเฮ้ยเรื่องเล็ก
อ่า อ่า
ปรากฏว่าท่านหงายท้องเลย
ห้าเสือบูรพาพยัคฆ์เจอห้าเสือยี่ปัวเรียบร้อยเลย
ใช่ แล้วยังไปเซอร์แม่เสือที่ทำเนียบเข้าอีก
โอ้โห
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยจริงๆนี่ต้องขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆนะ
อ๋อ
ที่พูดอย่างนี้ออกมา
จำเป็นจริงๆนายกพูดเพื่อให้ท่านได้เกิน
ใช่
51% ขึ้นไปอีก
ใช่ใช่เพราะมันแผ่นใบ120แล้วมันไม่110 บาทหรือ 90 บาท
ใช่ คุณซื้อมาเองกับมือนี่ผมฟังวันนั้นน่ะ
มันร้อย ใช่ใช่เสียกับมือเลย เรื่องลอตเตอรี่ล้มเหลว เรื่องตามตัวหาคนผิดล้มเหลวภายในเวลาเช่นนี้นะ
คือคนผิดเนี่ย
ถ้าเป็นที่อื่นนะเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว
คือ ถ้าเขาผิดเพราะเขาโกงกันเองยังอีกเรื่องนะ
ใช่
นี่โกงเงินชาติที่รีดภาษีจากประชาชน
อืม
เพราะงั้นไอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่
ใช่
ต่างชาตินี่เขาถือว่าเรื่องนี้เนี่ยแม้กระทั่งโลกนะสหประชาชาติยังมีปฏิญญาสากลเลย
อ่า ใช่
ห้ามคอร์รัปชัน
ใช่ถ้าเปรียบเทียบนะระหว่างผบ.ทบ.อียิปต์กับผบ.ทบ.ไทยนะต่างกันเยอะเลยผบ.ทบ.อียิปต์มาปุ๊บจัดการไอ้มอซี่นะ
เหรอ อ๋อ
เรียบร้อยเอาเข้าคุกไปเอาขังไปแล้วก็พวกขบวนการมอซี่ก็จัดการไปใช่ไหมแต่นางมอซี่เมืองไทยยังละลาละลาอยู่กับพี่มอซี่ ยังไปเที่ยวเตะ
ใช่
สบายๆผบ.ทบ.ของอียิปต์นี่เขาประกาศลงสมัครประธานาธิบดี ได้คะแนนเสียง23 ล้านจาก24 ล้านน่ะคนเฮ้ดูเป็นนายกไปเป็นประธานาธิบดีมา ของเรานี่มา
ที่ ที่ผมบอกคุณโสพลเมื่อเช้าเนี่ยวันนี้สีจิ้นผิงเนี่ย
อืม
ประชาชนเรียกบิ๊กสี
เออ
ที่เรียกบิ๊กสีเนี่ยนะไม่ใช่สีเขียวนะ
อืม อ่าฮะ
บิ๊กสีเพราะว่าหนึ่งเขาปราบคอร์รัปชันจริงไม่ใช่ปราบว่า
ใช่
รองอันดับสองเนี่ยทหารเนี่ยเขาจัดการเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
นะเพราะงั้นบิ๊กสีเนี่ยกลายเป็นตัวปราบ
อืม
แต่บิ๊กตู่ยัง
ยัง
ฝากบิ๊กตู่ด้วย
ใช่แล้วก็เรื่อง การปฏิรูปต่างๆยังไม่เกิดขึ้นเลยยิ่งในตำรวจยิ่งล้มเหลวหนักเลย
ไม่เกิด ตำรวจนี่เหลือเชื่อ
ใช่
เพราะตำรวจบางคนเนี่ยนายกรู้ด้วย
อืม
ว่าไปกราบขอตำแหน่งจากคุณทักษิณ
เออ
แล้วบางคนเนี่ยนะ
อืม
ใช้สตังค์ซื้อตำแหน่ง
ก็ใช่
ก็ได้ด้วย
มีอยู่แล้ว
แล้วใช้สตังค์
อ่า
เครือข่าย
อืม
คนไกลๆอ่ะ
คือทั้งหมดเนี่ยนะความการดูดี
อืม
ความภาพที่ดูเหมือนดีนะ
อืม
นายกมาพูดทุกวันศุกร์นั่นนี่โน่นมีโครงการเยอะแยะไปหมดเลยนะ คือ เหมือนกับว่า ขนมปังอยู่ในอากาศ
อ่าอ่า
<laughs> ขนมปังในอากาศ
ใช่
ฝรั่งเรียก pie in the sky คือขนมพายในอากาศ <laughs> แต่ยังไม่สามารถจะคว้ามากินได้ จะได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ก็ดูพายไปก่อนเหมือนกับ
อืม ครับ
ไข่ต้มหรือปลาเค็มไข่บนขือแล้วก็นั่งกินมองอยู่มีข้าวสารมีข้าวเหนียวสองปั้นนะแล้วมองไข่ต้มกับปลาเค็มบนแล้วเอาข้าวเหนียวใส่ปากนึกว่าได้กินปลาเค็มไข่ต้มน่ะลักษณะเช่นนี้แหละ
ฮะ คือมันตลก มีคนเขาบอกให้คุณโสพล ลืมเรื่องเก่าๆในอดีตไม่ว่าดีหรือชั่วนะแล้วมาปองดอง คุณโสพล เราไม่ได้เริ่มจากเป็นเด็กเหรอ
ใช่
นายกก็ต้องเริ่มจากเป็นเด็ก
ใช่
มีทำดีทำผิดทำถูก
อืม
ถูกไหมแล้วจนกระทั่งมาเป็นผบ.ทบ.
ใช่
ผ่านชีวิตมาเยอะเลย
ใช่
มีทั้งดีและไม่ดี ถ้าเป็นคนดีก็จะบอกว่าเราไม่ทำชั่วอีกแล้ว ถ้าเป็นคนดีอยู่แล้วก็จะทำดียิ่งขึ้น
อืม
ส่วนการทำไม่ดีเนี่ยมีคุกมีตำรวจมีอัยการมีศาลเอาไว้จัดการคนชั่วเพราะงั้นเสรีภาพของคนดีคนชั่วไม่เท่ากันนะ
อืม อืม ใช่
ในโลกนี้เป็นอย่างนี้นะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าคนทำชั่วมีเสรีภาพไปหลั่นล้ากันแถวกำแพงเมืองจีน
อืม อืมอืม
โดยไม่มีใครไปจับ
เออ
นะในขณะที่คนดีเนี่ยบางคนโดนจับ
อืม
เชอรี่แอนดันแคน
เออ
คนบริสุทธิ์โดนจับเข้าคุกติดคุกตายกันไปตั้งหลายคน
ใช่ อืม
อย่างนี้เนี่ยโลกเขาไม่เอา
ใช่
ทุกที่เขาไม่เอา
คือการที่ไปเดินเมืองแพงเมืองจีนเขาเห็นว่านี่คือการประจาน รัฐไทยเลย
ความล้มเหลว
บอกว่าคุณกฎหมายคุณใช้ไม่ได้
อืม
เจ้าที่ของคุณตั้งแต่ตัวบนเข้ามานะ ไม่ใช้อำนาจทางกฎหมายจัดการรักษากฎหมายไม่ใช้อำนาจรักษาอำนาจทางศาล
ใช่ ครับ
ศาลว่ามาแล้วตั้งหลายอย่างนี่คุณยังไม่ทำอะไรเลย
ศาลตัดสินแล้วด้วย
แสดงคุณไม่เคารพกฎหมายกลไกของรัฐประเทศนี้มียกเว้น นะแล้วก็ใช้ไม่ได้
ใช่
ถ้าอย่างนี้ก็ประเทศอื่นก็มาเขามองแล้วเอ้า มันไม่ไหวนี่
ก็
อย่างอังกฤษเนี่ยอังกฤษก็บอกว่า
ใช่ อ้าวอ้าว
ก่อเต่าใช่ไหมสองคนใช่ไหม ปะโทคุณจะไปหวังได้ไงว่าคนที่ทำความเสียหายตั้งเยอะแยะ
ใช่
นะหนีคุกหนีคดีต่างๆนะเขายังไม่จับเลย
อืม
แล้วจะมาหวังความยุติธรรมจากก่อเต่าได้ยังไง
ใช่
มันประเมินมันวัดกันหมดอ่ะ
อังกฤ ษเขาคุณโสพลจำได้ไหมเขามีจราจร
ใช่
เขาตั้งศาลพิเศษเลย
ใช่
เขาจัดการด่วนเลย
ใช่
นะแต่ของเรา ตั้งศาลพิเศษก็ไม่มี
ศาลเตี้ยเลยเขาเรียกศาลเตี้ย
ใช้ศาลเตี้ย
อ่า
แล้วแถมไม่จับอีกนะ
สอนอมะขามเทศก็เป็นสมะขามเตี้ยเลยนะ
แล้วก็ไม่จับอีกต่างหากนอกจากนั้นทหารที่มารักษาความสงบกลายเป็นฆาตกร
เออ
คุณว่ามีที่ไหนในโลก
เออไม่มี
มีที่เดียวในประเทศไทย
ใช่ใช่แล้วก็
ก็ฝากท่านนายก
เออหลายๆเรื่องซึ่งท่านนายกอาจจะบอกว่า5 เดือนพอใจนะแต่ต้องถามประชาชนเขาพอใจไหมค่าครองชีพแพงทุกวันทุกวันนี่แก๊สขึ้นราคาเมื่อวานจ่ายละ400 บาทต่อหนึ่งถังฮะ แล้วก็แนวแท็กซี่ขึ้นราคาวันที่1นี่ไหมเหรอ
ขึ้นแหละเขากำลังวันนี้เขาประชุมแล้ว
ขึ้นแล้ว เออ
ว่า ขึ้นควรจะขึ้นยังไงอะไรยังไงต้องกติกาต้องอย่างนั้นอย่างนี้
เออเออเออ เออใช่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 
ราชการเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
อ่าใช่ก็เขาจะทุกอย่างขึ้นราคาแท็กซี่ขึ้นราคา อ่า
ไข่ดำไข่ดาวคุณต้องขึ้นราคาหมดอ่ะเดี๋ยว
ไข่ จะขึ้นราคา20 ตังค์ใช่ไหม
20 ตังค์นะ
บอกไข่ไปยึดแพง20 ตังค์เขาต้องบอกแน่นอนละ
ใช่ ไข่ประยุทธ์
แพง20 ตังค์
ไม่ใหญ่ขึ้นด้วย
ไม่ใหญ่ขึ้นด้วย
ไม่ใหญ่ขึ้นด้วยเท่าเดิมแต่แพงกว่า
เล่าเท่าเดิม อืม <laughs> ฮะ
มันนี่คือปัญหา
สู้ ไข่แม่ไก่อารมณ์ดีที่ร้านขายร้านของเราไม่ได้
แต่ว่ายังไงประยุทธ์ก็ยังดีกว่าไข่ของรัฐบาลเก่า
อ๋อ
เพราะเขาไม่มีไข่นะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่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 
ออกเขามีรังไข่แต่ว่าแพงเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าของคุณประยุทธ์นี่แพงขึ้นละ
แพงก็20 20 20แต่รายได้คนยังไม่เพิ่มขึ้นนะครับค่าแรงขั้นต่ำยังเท่าเดิมอยู่แต่ไข่แพงขึ้น
แพงขึ้นละ อย่าพูดทีเดียวนะอย่าออกมาพูดมันจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วซวยเลย
อ่า
ตบท้ายมีอะไร
ตบท้ายเหรอ
คุณจะ
ก็โดยสรุปก็ได้ผมให้51%นั้นต้องรอดูว่าจากนี้ไปนี่
โอ้
แนวโน้มจะเป็นอย่างไรแล้วยิ่งถ้าบอกว่า ไม่พูดถึงอดีต แล้วลืมอดีตนะผมว่าจะไม่มีอนาคตเอานะ
แล้ว ไม่พูดถึงชั่วดีด้วยนะ
จะไม่พูดจะไม่มีอนาคตเอานะบอกดูเลยนะ คนที่ไม่พูดถึงอดีตไม่มองอดีตลืมอดีตจะไม่มีอนาคต
มันตลกท่านบอกให้สอนประวัติศาสตร์
เออ
ท่านบอกให้กระทรวงศึกษากลับมาทบทวนประวัติศาสตร์และสมเด็จพระราชินีเนี่ย
ใช่ เออ
ย้ำตลอดว่าต้องมีเรียนประวัติศาสตร์
อ๋อแน่นอนสิแน่นอน
คุณประยุทธ์สนองนะอันนี้ต้องชมคุณประยุทธ์บอกให้เรียนประวัติศาสตร์
อืม ใช่
คุณประยุทธ์กลับไปอีกหน่อยได้ไหมประวัติศาสตร์มาใกล้ตัวเลย
เอ อ
ว่าประวัติศาสตร์นักการเมืองโกงกินบ้านเมืองมีใครบ้าง
อืมใช่
ที่ทำให้คุณต้องออกมารัฐประหาร
ใช่
แล้วจัดการซะ
และดูว่าปราสาทมีรัฐประหารกี่รอบแล้ว ใช่ไหม
แล้วเขาทำกันยังไง
17 18 รอบแล้ว
แล้วนักการเมืองกลับมายึดอำนาจ
อันไหนที่เยี่ยวไม่สุดอย่าตามแบบเขา
อย่าไปทำอย่างเขา
อันไหนที่พวกพระอย่างจอมพลสฤษดิ์ก็ดูไว้ว่าเป็นประกอบฉากว่าเหมาะสำหรับยุคนี้หรือเปล่า
ควรจะใช้ความเด็ดขาดเรื่องอะไร
เอ อเลือกเอา
เรื่องไหนเนี่ย
เลย
ควรจะไม่ใช้ความเด็ดขาด
คือถ้าใจไม่ถึงก็ไม่จำเป็นต้องประหารชีวิตทันทีตุ้มตามตามยิงเป้ากลางสนามหลวงหรือว่าที่ท่าตลาดหัวรอไม่ต้องก็ได้
แต่สำคัญที่สุด
อ่า
ใจถึงแยกมิตรแยกศัตรูไม่เป็น
เออ
อันนี้อันตราย
เอาไปเห็น
ใจถึงเสือกมาฆ่าพวกเดียวกันเอง
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ไอ้นี่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
อันนี้คือว่าขาดความฉลาดขั้นพื้นฐานเลยนะ
อันนี้ใช่
แยกดีแยกชั่วไม่ได้นี่คุณมีปัญหามากเลยนะ
แยกเพื่อนที่ดี
เออ
และเพื่อนที่ไม่ดีไม่ได้นี่ไม่ได้
คือไม่รู้ใครดีใครชั่วนี่เสียหายมาเลยคุณจะทำไง
เจ๊งแน่ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
จะ วันหนึ่งจะไม่รู้ว่าตัวเองดีหรือชั่ว
ใช่
ใช่ไหมพวกคนดีคุณก็ยืนไอ้คุณทำไมยืนคนดีอ้าววันนี้คุณก็ยืนคนชั่วต่างหากเอ๊ะแล้วตกลงคุณเป็นคนไงกันแน่เนี่ยเอ๊ะ
ก็ต้องแบบพี่สเกนเขาบอก
เออ
อะไรนะดีดีชั่ว ดี
มันก็ชั่วอยู่ดี
ดีดีชั่วชั่วมันก็ชั่วอยู่ดีพี่สเกนนี่เป็นคนที่ผมรักแกจริงๆทุกวันผมต้องฟังคำนี้แก
เออเออ เออ ค่อยยังชั่วมันก็ชั่วอยู่ด
ขอยังชั่วมันก็ยังชั่วเพราะมันยังค่อยยังชั่วอยู่
ี เออ อันที่ว่ามันจะชั่วคราวหรือชั่วถาวรเออนี่อีกประเด็นหนึ่งใช่ไหม
มันมีชั่วหลายแบบเขาเรียกว่าชั่วแบบพอเพียงคือกูโกงแค่นี้พอแล้ว
เออ เออ ชั่วพอกินก็มีนะ
พอกินก็มีแต่ไอ้ชั่วประเภทแบบไม่พอเพียงเป็นรัฐบาลมาหลายหนแล้วนะเครือข่ายเขานะ
เออ มันดักดาน ใช่ใช่ใช่
ยังโกงอีก
โอ้โหไม่ไหว
แล้วคุณประยุทธ์
มีทายาทในความชั่ว
จะไม่ดูประวัติศาสตร์ตรงนี้ได้ไงแล้วคุณประยุทธ์ไม่จัดการได้ไง
เออ อืม
และคุณประยุทธ์ ปองดองอยู่เรื่อยได้ยังไงฝากคุณประยุทธ์ด้วย
อย่าดูประวัติศาสตร์แล้วนะอย่าเอาอย่าง ในรูปแบบที่ว่า ฉี่ไม่สุดหรือเสียของ อันนี้น่ากลัวมาก
ทั้งหมดนี้เนี่ยอยากให้คุณประยุทธ์เนี่ย
เออ
คะแนนเพิ่มเป็น 99% ไอ้100เนี่ยไม่มี
เออ อย่าให้สักไม่รู้เท่าไหร่ละทันที่ท่านพ้นตำแหน่งไปนะถูกว่าเสียของหรือฉี่ไม่สุดหรือว่าไม่ทันรูดซิปเลยเงี้ยนะครับไปนะ
อย่าทำแบบใครบางคน
เออ
เสียของ
เออ
เสียคน
เออ
เสียชาติให้กับนักการเมืองโกงบ้านโกงเมือง
ใช่ เออ
ก็ฝากไว้หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วพบกันใหม่เช้าพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
หมดเวลาแล้ว ครับสวัสดีครับท่านผู้ชัมครับ
บ